ฮัลโหล ฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้พาทำแบบฝึกหัดอีกแล้วจ้านะคะ เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทที่ 6 กันแล้วนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 6.7 ค่ะนะคะ ก็คือเรื่องผลได้ร้อยละ หรือเจ้าเปอร์เซ็นต์ยิวนะคะ เขาบอกว่าผลได้ร้อยละนะคะ เท่ากับค่ะลูกนะคะ ผลได้จริง ส่วนด้วยผลได้ตามทฤษฎีค่ะนะคะ โดยข้อควรระมัดระวังนะเด็กๆค่ะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะนะคะ ก็คือว่าถ้าหน่วยของผลได้จริงเป็นกรัมค่ะ ผลได้ตามทฤษฎีก็ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะ อาจจะใช้หน่วยโมลก็ได้ที่สำคัญผลได้ร้อยละค่ะ อย่าลืมคูณด้วย 100 กันนะจ๊ะเด็กๆค่ะคำว่าผลได้จริงมาจากไหนคะลูกนะคะ ผลได้จริงก็คือมันจะมาจากการทดลองนะคะ หรือการปฏิบัติการนั่นเองค่ะนะคะ ส่วนผลได้ตามทฤษฎีมาจากการที่เรานั้นคำนวณจากสมการเคมีจากปฏิกิริยาเคมีนะคะ วิธีการสังเกตเล็กน้อยนะคะ ผลได้จริงส่วนใหญ่แล้วจะน้อยกว่าผลได้ตามทฤษฎีเสมอเสมอไหมก็ไม่แน่นะทุกคนนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่านะคะ เวลาเราทำการทดลองอะค่ะนะคะ ความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องมือเอง หรือว่าจากตัวของนักทดลองเอง นักทำปฏิบัติการเองก็ได้นะคะ อ่ะมาดูโจทย์กันเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ แก๊สแอมโมเนียทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์แก๊สแอมโมเนียคือตัวไหนคะ N อะไรลูก NH3 นะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ HCl นะคะ ได้แอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ แอมโมเนียมคลอไรด์คือเจ้า NH4Cl นะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าใช้แอมโมเนียค่ะลูกเขาบอกว่าถ้าใช้แอมโมเนีย 0.2 กรัม จงคำนวณหามวลแอมโมเนียมคลอไรด์ที่เกิดขึ้น ทุกคนคำว่ามวลแอมโมเนียมคลอไรด์ที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นจากสมการเคมีถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็คือเขาต้องการหาผลได้จากไหนคะ จากทฤษฎีหรือจากการที่เราคำนวณขึ้นมานั่นเองค่ะนะคะ ในส่วนของข้อ 1.2 เขาบอกว่าหาผลได้ร้อยละหน่อยลูกนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีแอมโมเนียมคลอไรด์เกิดขึ้น 0.20 กรัม แสดงว่าตัวนี้ก็คือผลได้อะไรคะ ผลได้จริงนะคะ เกิดขึ้นจริงๆอ่ะเท่ากับเท่านี้ จงคำนวณหาร้อยละของปฏิกิริยาเคมีอ่ะมาดูกันซิว่า เอ๊ะ เราจะเริ่มคำนวณจากอะไร อันดับแรกยังเริ่มคำนวณไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มีสมการให้เรา ดังนั้น เขียนสมการกันก่อนลูก เขาบอกว่าแอมโมเนียม ไม่ใช่แอมโมเนียมค่ะ เริ่มต้นเนาะ แก๊สแอมโมเนีย NH3 ค่ะทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนคลอไรด์แก๊ส เกิดเป็นอะไรลูก แอมโมเนียมคลอไรด์ในสถานะของแข็งค่ะพอเขียนสมการเสร็จปุ๊บ อย่าลืมเช็ค balance นะคะ N1 ค่ะลูก N1 ไฮโดรเจนเป็น 4 ไฮโดรเจน3บวก1เป็น 4 ค่ะ คลอรีน 1 คลอรีน 1 โอเค นะคะ เมื่อ balance แบบนี้แล้วคิดต่อได้เลยค่ะว่าเราจะคำนวณหาอะไรในสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือแอมโมเนียมคลอไรด์อยู่ที่นี่ โดยกำหนดอะไรให้คะกำหนดแอมโมเนียแอมโมเนียคือเจ้าตัวนี้เห็นครูจ๋าวงยัง พอวงแบบนี้เสร็จปุ๊บ น่าจะเขียน factor ให้ครูจ๋าได้แล้วสิทุกคนนะคะ ใครดูคลิปครูจ๋ามาถึงคลิปนี้ น่าจะเข้าใจแล้วว่าคำว่า factor ของครูจ๋าก็คืออัตราส่วนจำนวนโมลของสารที่เราจะใช้ในการคำนวณ เอ๊ะมาจากไหน มาจาก 1 ค่ะ คือสิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนดก็คือเจ้าแอมโมเนียมโจทย์กำหนดแอมโมเนีย4แอมโมเนียนะคะแอมโมเนียตัวนี้นะคะ และถามหาแอมโมเนียมคลอไรด์ถามตัวไหนเอาตัวไหนไว้บนค่ะ เพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปสลับทีหลังก็ได้นะ เหมือนทุกครั้งที่เราเขียนมานะคะ เทียบระหว่างแอมโมเนียมคลอไรด์กับเจ้าแอมโมเนีย โดยอัตราส่วนโดยโมลนะคะ โมลหน้าค่ะเป็น 1 โมลหน้าเป็น 1 เพราะฉะนั้นทั้ง 2 ค่ะ คือกี่โมลลูก 1 โมลเท่ากันเลยนะคะ ถัดไปเขียนอะไรคะ เขียนเส้นทางนางงามค่ะลูกนะคะ เส้นทางนางงามของเรา เอ๊ะครูจ๋าใช้คำแปลกๆเนาะ ใช่ค่ะนะคะ อยู่กับครูจ๋ามีคำใหม่เกิดขึ้นทุกวันเลย เส้นทางนางงามก็คือสิ่งที่เรามีนะคะ ค่อยๆไต่ระดับนะคะ ก็คือไต่ระดับอะไรครูจ๋าไต่ระดับไปถึงสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เรามีแอมโมเนียในหน่วยอะไรคะ หน่วยกรัม เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เรามีคือกรัมแอมโมเนียค่ะลูก เปลี่ยนกรัมเป็นหน่วยกลางเสมอ ต่อไปด้วยการหน่วยกลางคือโมลแอมโมเนียค่ะนะคะ พอเปลี่ยนเป็นโมลแอมโมเนียเสร็จปุ๊บนะคะ เปลี่ยนให้เป็นโมลของสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามแอมโมเนียม ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนให้เป็นโมล แอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ NH4Cl นะคะ สุดท้ายนะคะ โจทย์ถามในหน่วยไหน เปลี่ยนจากโมลให้เป็นหน่วยนั้น บังเอิญข้อนี้ค่ะ โจทย์ถามหน่วยกรัมนะคะ ก็คือถามหามวลของแอมโมเนียมคลอไรด์ เห็นเส้นทางนางงามของเราแล้วเป็นไงล่ะ เขียนเลยสินะคะ เขียนแบบไหนคะครูจ๋าขาเริ่มจากสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นก็คือมวลค่ะนะคะ มวลใครลูกข้อนี้คือเราต้องการคำนวณหามวลของแอมโมเนียมคลอไรด์จากสิ่งที่เรามีค่ะ โจทย์กำหนดอะไรให้เราลูก โจทย์กำหนด 0.200 กรัมแอมโมเนีย เพราะฉะนั้นครูจ๋าจะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ก็คือ 0.200 แอมโมเนีย อ้าวกรัมสิลูกกรัมแอมโมเนียค่ะ เปลี่ยนกรัมเป็นอะไรคะ เปลี่ยนกรัมเป็นโมล โดยใช้สาร 1 โมล มีค่าเท่ากับ molecular weight ในหน่วยกรัม ไปคิด molecular weight ของแอมโมเนียให้หน่อยนะคะ N14 ใช่ไหมลูก N14 ค่ะนะคะ 14.01 ไหมนะคะ ไฮโดรเจนเป็น 1.01 ตามตารางธาตุในหนังสือเรียนของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกรัมอยู่ข้างบนครูจะเอากรัมลงมาไว้ข้างล่างค่ะ ข้างบนก็คือ 1 โมลแอมโมเนียนะจ๊ะนะคะ และครูจะคิดออกมาได้เป็น 17.04 กรัมแอมโมเนียค่ะทุกคนช่วยกันเช็คนะคุณจะชอบคิดเลขผิดอยู่เรื่อยๆเลยเด็กๆมาทักนะคะ หลังจากที่คลิปลงไปแล้วก็ต้องตามแก้ไขตามระเบียบเนาะทุกคนค่ะอ่ะไปต่อนะคะ ก่อนไปอย่าลืมตัดหน่วยกรัมตัดกรัมค่ะลูกนะคะ เราจะเปลี่ยนอะไรลูกเราจะเปลี่ยนโมลแอมโมเนียให้เป็นโมลแอมโมเนียมคลอไรด์โดยใช้อะไร fact ที่หนูเขียนไว้ค่ะ โมลแอมโมเนียอยู่ข้างบนเอานางลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ลงมาข้างล่างข้างบนของเราตาม fact ที่เราเขียนได้เลยจ้ะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะข้างล่างคือ 1 โมลแอมโมเนียจ้ะลูกนะคะ ข้างบนเป็น 1 โมลเช่นกันแต่ของแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะนะคะนะคะ ตัดจ้าตัดไปเลยชิบๆนะคะโมลแอมโมเนียโมลแอมโมเนียจ้าและไปต่อค่ะ เพราะโจทย์ไม่ได้หยุดที่โมลค่ะ แต่โจทย์ต้องการเปลี่ยนโมลให้เป็น กรัม 1 โมลมีค่าเท่ากับอะไรอีกครั้ง molecular weight ของแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะนะคะ N14H เป็น 1.01 ค่ะ Cl about 35.5 35.45 เนาะทุกคน และ 1 โมลอยู่ข้างบน 1 โมลลงมาข้างล่างค่ะ เพื่อที่จะเตรียมตัดฉึบๆค่ะนะคะ และ 1 โมลของแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ มีค่าเท่ากับ 53.50 G แอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ คุณจะตัดเลยนะคะ ตัดโมลค่ะ ตัดโมลค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือ 0.200 ค่ะ คูณ 53.50 ค่ะ ลูกหารด้วย 17.04 ค่ะ และคำตอบที่ได้ก็คือ 0.628 กรัมกรัมใครอะลูกกรัมของแอมโมเนียมคลอไรด์จ้าทุกคนนะคะ พอได้คำตอบข้อ 1.1 นะคะ นี่คืออะไรคะ มวลของแอมโมเนียมคลอไรด์ซึ่งเราพิจารณากันไว้แล้วว่า มวลของแอมโมเนียมคลอไรด์มันก็คือ ผลได้จากทฤษฎีหรือผลที่เราคำนวณได้จากปฏิกิริยาเคมีนั่นเองค่ะ ไปดู 1.2 กันต่อเลยลูก ข้อ 1.2 จ้าทุกคนนะคะ เราจะหาผลได้ร้อยละของปฏิกิริยาถ้าแอมโมเนียมคลอไรด์เกิดขึ้น 0.20 กรัมคำว่าเกิดขึ้นคือเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ตัวนี้คือเกิดขึ้นแบบจริงๆ real เลยค่ะลูกนะคะ ดังนั้นแทนค่าในสูตรกันนะคะ จากสูตรผลได้ร้อยละเท่ากับผลได้จริง ส่วนผลได้ตามทฤษฎีคูณ 100 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่ากันเลยค่ะนะคะ ผลได้จริงก็คือจากข้อ 0 เอ้ยข้อ 0 ข้อ 1.2 นะคะกำหนดมาให้เราค่ะ 0.20 กรัมนะทุกคนนะคะ ส่วนด้วยอะไรคะผลได้ตามทฤษฎีของเรานะคะ ผลได้ตามทฤษฎีก็คือข้อ 1.1 นะคะ ที่เราคำนวณออกมากันได้แล้วเป็น 0 จุดเท่าไหร่ลูก 628 กรัมนะคะแอมโมเนียมคลอไรด์ทุกคนอย่าลืมคูณด้วยอะไรลูก 100 นะคะอ่ะจากนั้นคิดเลขกันเลยนะคะ ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้ว ทุกคนอย่าลืม G ตัด G นะคะ คิดเลขได้ปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดยังปรื๊ดแล้วค่ะนะคะ 32 มีหน่วยไหมลูกตัดไปแล้วไม่มีหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นะคะ ข้อนี้นะคะ ปฏิกิริยามีผลได้ร้อยละเท่ากับ 32 นั่นเองจ้า มาต่อกันที่ข้อ 2 กันเลยเนาะเด็กๆค่ะไนโตรเบนซีนค่ะนะคะ C6H5NO2 ค่ะนะคะเป็นสารที่ใช้มากๆในอุตสาหกรรมการทำสี ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะสามารถเตรียมได้จากปฏิกิริยาเคมีระหว่างเบนซีน ทุกคนเบนซีนนะวงแหวนเบนซีนค่ะ C6H6 ไม่ใช่เบนซินน้ำมันเบนซินนะคนละตัวนะลูกกับกรดไนตริกค่ะปฏิกิริยาเกิดขึ้นดังสมการต่อไปนี้ตรึกนะคะเห็นสมการขอดุลสมการก่อนเนาะทุกคนไม่แน่ใจค่ะ
C6 C6 H6 H7 ค่ะ5บวก2เป็น7 O 2บวก3โอเคค่ะไม่ใช่2บวก3 2บวก1เป็น3 3เท่ากันแล้ว
เขาถามว่านะคะถ้าใช้เบนซีนตัวนี้นะลูก 20.30 กรัมทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกมากเกินพอจะเกิดไนโตรเบนซีนกี่กรัมก็คือถามว่ามันจะเกิดเจ้าตัวเนี้ยกี่กรัมนะและถ้าได้ไนโตรเบนซีนเพียง 28.7 กรัมผลผลิตที่ได้นะคะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ มองโจทย์แล้วอย่าสับสนนะทุกคนคะเห็นไหมถามว่าจะเกิดไนโตรเบนซีนกี่กรัมแล้วพออ่านต่อไปเอ้าก็เนี่ยไนโตรเบนซีนมีแล้วแล้วจะให้คิดอะไรล่ะคำว่าจะเกิดกี่กรัมนั่นก็คือเขาต้องการถามหาอะไรลูกตัวนี้นะคะสิ่งที่เขาต้องการก็คือมันคำนวณออกมาแล้วเราจะได้ผลได้ตามอะไรคะทฤษฎีนั่นเองจ้าทุกคนนะคะแต่ในส่วนที่เขาบอกออกมา 28.7 กรัมตัวนี้มันคือผลได้อะไรคะผลได้จริงนั่นเองค่ะอ่ะเห็นแบบนี้พอจะ เรามาหรือยังว่าเราจะต้องเริ่มคิดจากตรงไหนอันดับแรกค่ะก่อนที่จะคิดไปเขียน factor กันก่อนเนาะทุกคนค่ะนะคะ factor ข้อนี้นะคะถ้าใช้เบนซีนเจ้าตัวนี้ค่ะจะเกิดไนโตรเบนซีนค่ะก็คือเทียบหาเจ้าพี่ตัวนี้นั่นเอง factor คืออัตราส่วนระหว่างใครกับใครเอ่ยงานนี้ทุกคนคะแน่นอนค่ะเป็นใครไม่ได้นะคะนอกจากเจ้าเบนซีนกับไนโตรเบนซีนของเราถามหาไนโตรเบนซีนเอาไนโตรเบนซีนขึ้นก่อนนะกี่โมลลูก1 โมลใช่ไหมคะก็จะได้เป็น1โมลของ C6H5NO2 ไนโตรเบนซีนค่ะและด้านหน้าของเรานะคะ1โมลเจ้าอะไรคะเบนซีนค่ะ C6H6 นะคะลูกพอได้แบบนี้ปุ๊บทุกคนค่ะเส้นทางนางงามต้องมาแล้วแหละเนาะจำเส้นทางนางงามของเราได้ชิมินะคะเพราะฉะนั้นเขียนให้ครูจ๋าหน่อยซิเส้นทางนางงามของเราก็คือเริ่มจากอะไรคะกรัมมาจากไหนลูกนี่ไงนะคะกรัมใครนะคะไม่ใช่กรัมเราหรอกแต่เป็นกรัม C6H6 ค่ะนะคะกรัมของเจ้าอะไรลูกเบนซีนเปลี่ยนกรัมเป็นอะไรเสมอหน่วยกลางเปลี่ยนกรัมเป็นโมลค่ะ C6H6 ค่ะลูกและเปลี่ยนโมลของตัวแรกให้เป็นโมลตัวที่2โมลตัวที่2ของเรานะคะเห็นไหมเขาเทียบกันอยู่เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากโมลของเบนซีนค่ะเป็นโมลไนโตรเบนซีนไนโตรเบนซีน C6H5NO2 แหม่โมเลกุลช่างยาวเหลือเกินเปลี่ยนโมลค่ะเป็นอะไรลูกเป็นกรัมเพราะโจทย์ถามหากรัมค่ะนะคะเพราะฉะนั้น นะคะ กรัมค่ะลูกกรัมกันเลยทีเดียว C6H5NO2 อ่ะว่าไปนะคะดังนั้นมาเริ่มเขียนนะคะเริ่มเขียนเสร็จแล้วก็คิดสิจ๊ะนะคะทุกคนคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามจ้าโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหาไนโตรเบนซีนมวลค่ะครูจะเขียนมวลสักทีเนาะมวลไนโตรเบนซีน C6H5NO2 ค่ะเท่ากับเท่าไรเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ 20 จุดอะไรคะ30 กรัม C6H6 ค่ะลูกนะคะเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลอะไรมาอีกแล้ว1โมลมีค่าเท่ากับ molecular weight ของนางในหน่วยกรัมนะครูจะเขียนโมลไว้รอค่ะเผื่อจะมีใครคิด molecular weight ไว้รอ molecular weight เจ้า C6H6 นะคะครูจะไปแอบเขียนไว้ข้างนอกแล้วเพื่อความรวดเร็วจ้า 78.12 กรัม C6H6 จ้ะนะคะทุกคนพอได้ปุ๊บตัดกรัมตัดกรัมนะคะถ้าเราตัดกรัมได้เหมือนตัดในสมการก็ดีดีเนาะ <laughs> มากลับมาค่ะกลับมาเคมีค่ะ เปลี่ยนโมลลูกเปลี่ยนโมลของ C6H6 เป็นโมลของเจ้าตัวที่2ค่ะนะคะโดยใช้อะไร factor บังเอิญนะคะเขาทำไมคะ1โมลเท่ากันเพราะฉะนั้น1โมลเบนซีนอยู่บนครูจะเอาโมลเบนซีนลงมาข้างล่างจ้ะและข้างบนคือ1โมลเช่นกันแต่เป็นของไนโตรเบนซีนลูก C6H5NO2 จ้ะ ตัดเนอะโมลตัดโมลค่ะนะคะและเปลี่ยนจากโมลให้เป็นหน่วยสุดท้ายที่โจทย์ต้องการก็คือกรัมค่ะนะคะแน่นอนอะโมลอยู่ข้างบนเอาโมลลงมาเขียนข้างล่างให้อุ่นใจไว้ก่อน C6H5NO2 ค่ะและ1โมลของไนโตรเบนซีนนะคะ molecular weight ของนางมีค่าเท่ากับ123 123 ค่ะลูกนะคะจุด12 กรัมนะคะ C6H5NO2 ค่ะนะคะขอตัดหน่อยเพื่อความสบายใจของครูจ๋าเองฉึบและฉึบทุกคนคิดเลขให้หน่อยนะคะ 20.3 ค่ะคูณ 123.12 จ้าหารด้วย 78.12 ปิ้ง ปิ้งคืออะไร ปิ้งคือเสียงที่เกิดจาก ความพึงพอใจของครูจ๋าว่าฉันคิดได้แล้วนะคะ 31.99 กรัมนะคะของเจ้า C6H5NO2 จ้าทุกคนนะคะหมายความว่าอย่างไรตีให้ออกตีให้แตก 31.99 คือมวลของไนโตรเบนซีนไนโตรเบนซีนที่เราคำนวณก็คือไนโตรเบนซีนของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นและที่เราคิดไว้แล้วเขาคือผลได้ตามทฤษฎีนะคะทุกคนค่ะจากนั้นพอได้ผลได้ตามทฤษฎีไปคิดอะไรต่อไปคิดร้อยละผลได้กันไปค่ะลูกจากสูตรผลได้ร้อยละนะคะเท่ากับผลได้จริงส่วนผลได้ตามทฤษฎีคูณด้วย100ค่ะนะคะและจากที่เราคำนวณมาแล้วนะคะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะก็คือผลได้ตามทฤษฎีนะคะตัวนี้คือผลได้จริงที่เราวิเคราะห์ไว้กันตั้งแต่แรกดังนั้นทำไมคะ มาสิลูกแทนค่ากัน นะคะอ่ะผลได้จริงก็คือ 28.7 อะไรคะกรัมนะคะ เช็คหน่วยนะให้เขาหน่วยเหมือนกันนะคะลูก ส่วนด้วยปรื๊ดอะไรเอ่ยนะคะ เจ้า 31.99 กรัมคูณอะไรลูก 100จ้ะรอดไหมคะครูจะไม่รอดค่ะ ขออนุญาต อ่ะ ขึ้นตรงนี้เลยเนาะตัดอะไรลูกตัดกรัมตัดกรัมนะคะ ดังนั้นคำตอบของพวกเราที่ได้นะคะ 89.7 นั่นเองจ้า ไม่มีหน่วยนะทุกคนอย่าลืมค่ะ และนี่คือผลได้ร้อยละของข้อ 2 จ้า เหมือนจะยาวเกินไปแล้วอะข้อ 3 เอาไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะทุกคน See you again next time in ข้อ 3 จ้ะ บุยบุย